คนถามมาว่า แล้วถ้าหากว่าตอนนี้กำลังเจอปัญหาหรืออุปสรรคอยู่ ควรจะวางใจอย่างไร จึงจะผ่านอุปสรรคไปได้ ข้อแรกนะคะ เหมือนที่ครูได้พูดไปในไลฟ์แล้วก็คือว่า ความทุกข์ไม่เคยช่วยให้อุปสรรคหายไป ความทุกข์ไม่เคยช่วยแก้ปัญหาอะไรได้ ความทุกข์มีแต่เพิ่มปัญหาให้ใหญ่ขึ้น ทำให้ปัญหาเพิ่มมากขึ้น เพราะเริ่มต้นเลยทันทีที่เราคิดและมีความทุกข์ ร่างกายของเราหลั่งสารเคมีด้านลบทันที และสารเคมีด้านลบทำให้เราคิดผิด พูดผิด ทำผิด และรู้สึกไม่ดีทันที ความรู้สึกไม่ดีเหล่านั้นนะคะ มีผล มีอิทธิพลต่อชีวิตจิตใจและพฤติกรรมของเรา ทำให้เราตัดสินใจพลาด ทำให้เราพูดในสิ่งที่เราไม่ได้อยากจะพูด คิดและรู้สึกต่างๆเหล่านั้น ดังนั้นนะคะ หลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็นเรื่องยากมาก ที่จะรู้สึกดีเวลาที่เรากำลังเผชิญกับอุปสรรคหรือสิ่งที่ยากมากมายในชีวิต เป็นเรื่องยากแต่เป็นเรื่องที่ต้องทำค่ะ เพราะว่าเป็น the only choice เป็นทางเลือกเดียว ถ้าหากเราต้องการที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องรู้สึกดีทันที วิธีการรู้สึกดีคือไม่ใช่เฟกมันขึ้นมา แต่หน้าที่ของเราคือแม้ว่าเราจะมีอุปสรรคอยู่ ตราบใดก็ตามนะคะ ที่เรามีชีวิตอยู่ก็ยังมีเรื่องด้านดีๆอยู่ในชีวิตของเราเสมอ เราจึงจำเป็นที่ต้องมองหาเรื่องด้านดี มองเห็นสิ่งที่ดีในชีวิต เช่นในบ่ายวันนี้ ครูนั่งทานขนมอย่างอร่อย พวกเราก็เช่นเดียวกันค่ะ ในบ่ายวันหยุด เราแต่ละคนสามารถที่จะไปหาขนมอร่อยๆทานกับครอบครัวคนที่เรารักหรือเพื่อนของเรา คุยกันเรื่องดีๆ ที่ทำให้เรามีกำลังใจ มีพลัง มีรอยยิ้มของคนที่เรารัก มีรอยยิ้มของตัวเราเองอยู่ ดังนั้นนะคะ ทุกคนมีเรื่องดีๆอยู่ในชีวิตของตัวเองเสมอ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกมองหรือเปล่า ครูจะหันให้ดูนะคะ พี่ๆเตรียมตัวนะคะ ครูกำลังหันมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดูพี่ๆค่ะ นี่เรื่องดีๆของคุณเป็นอะไรคะพวกคุณคะ
วันนี้ได้กินของหวาน
โอ้โห พี่เอมมี่ล่ะพี่เอมมี่ล่ะ
อร่อยอร่อย
วันนี้ได้กินของหวานอร่อยเหรอคะ
อร่อยมาก
วันนี้ได้กินของอร่อย เรื่องดีๆของพี่ๆมีอะไรอีกคะ
วันนี้ได้หยุดพักค่ะ ไม่ต้องทำงานค่ะจริงค่ะ
อ๋อ
ดีใจมาก
เพราะว่าที่ผ่านมาทำงานกันยังไงคะ
โอ้
โอ้โห
ค่ะ
หัวระเบิดค่ะ
หัวระเบิดเหรอคะ โอ้โหหัวระเบิด
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ท้องระเบิดแล้วนะคะ คุณกะละแม
ใช่ค่ะ
คุณกะละแมอยากฝากกำลังใจให้เพื่อนๆ ที่กำลังมีความทุกข์แล้วก็โงหัวไม่ขึ้นกับความทุกข์ยังไงบ้างคะ
คืออยากจะบอกเลยว่าไม่ ทุกคนนะคะก็ต้องมี เรียกได้แม้เรียกว่ามันเป็นแพ็กเกจของชีวิตนะคะคนเราที่มีเรื่องความสุขความทุกข์มันก็จะมาอยู่ด้วยแต่อยากกำลังจะบอกทุกคนว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะและที่สำคัญผลลัพธ์ที่เราต้องการเนี่ยมันไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเจอเรื่องที่มันยากและผลลัพธ์ที่ไม่ธรรมดาความต้องการเรามันยิ่งใหญ่เราก็ต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อพิสูจน์มันเพื่อให้แลกมันแบบสมน้ำสมเนื้อนั่นเองเพราะฉะนั้นอยากจะบอกทุกคนเลยว่าถ้าคุณเจอความทุกข์อยู่คุณเจอเรื่องยากอยู่มันไม่ใช่คุณคนเดียวที่เจอพวกเราทุกคนก็เจอเหมือนกันแต่เรารู้ว่าปลายทางที่เรารอคอยมันคุ้มค่าแค่ไหนค่ะ
โอ้โห พูดดีนะคะ พูดเหมือนนางงามเลย ดังนั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือ ทุกคนจะต้องรู้เลยว่า ขนาดตอนนี้ครูและพี่ๆกำลังทานขนมกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ทันทีที่พวกเราส่งคำถามมาครูและพี่ๆก็จัดคำตอบส่งไปให้เลยทันที ปาฏิหาริย์ในชีวิตของเราหรือเทวดาประจำตัวเราอ่ะจะต้องดูแลเราอยู่อย่างแน่นอน พยายามที่จะรักษาใจคิดเรื่องดีๆเอาไว้นะคะ แล้วสิ่งดีๆจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน ครูและพี่ๆขอเป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับวันนี้ขอไปทานขนมต่อก่อนนะคะ คุณกะละแมคะ คุณ
อร่อยมากค่ะ
กำลังทานอะไรกันอยู่คะ
ไอติมมะพร้าวค่ะ
ของอร่อยแน่นโต๊ะเลยนะคะ ขอไปทานขนมต่อก่อนนะคะ